ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งผ่านมา สิบ วันแต่ว่ายังจับมือใครดมไม่ได้นะคะเป็นกรณีไม้พยุงของกลางที่หายไปจากเทศบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อต้นเดือนสิงหาคมค่ะหลายคนโดยเฉพาะผู้นำชุมชนยังไม่เข้าให้ปากคำนะคะรวมถึงขอให้ตำรวจนั้นคุ้มครองในฐานะพยานทำให้จนถึงตอนนี้ยังจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีไม่ได้ กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านขายของชำและริมถนนหลักระหว่างเทศบาลตำบลอีตื้อโนนสูงห้วยเม็กซึ่งคาดว่าเป็นเส้นทางหลักที่ขบวนการลักลอบตัดและย้ายไม้พยุงออกนอกบริเวณสถานที่จัดเก็บไม้ลานด้านหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคม แต่พอไปถามเรื่องนี้ค่ะกับนายสมพงษ์ภูชมศรีซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีตำบลโนนสูงและก็เป็นเจ้าของร้านขายของชำเขาบอกนะคะว่าทราบข่าวว่าไม้พยุงหายจากโซเชียล และพบว่าชาวบ้านพูดคุยเรื่องนี้กันเท่านั้นค่ะไม่เห็นว่าจะมีตำรวจมาสอบถามหรือว่ามาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณนี้ และเท่าที่ทราบเทศบาลตำบลโนนสูงตามจุดต่างๆยังไม่มีกล้องวงจรปิดเพราะว่ายังรองบประมาณการจัดซื้อค่ะส่วนกล้องวงจรปิดในพื้นที่ตำบลอีตื้อซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงเคยมีค่ะแต่ว่าชำรุดและบางตัวถูกถอดออกไปก่อนที่จะเกิดเหตุไม้พยุงถูกขนย้ายออก ขณะที่นายประมุขพิชัยช่วงผู้ใหญ่บ้านคำมะโฮตำบลคำเหมือดแก้วอำเภอห้วยเม็กซึ่งเป็นหนึ่งในพยานบอกว่าวันพรุ่งนี้ตำรวจเชิญเข้าไปให้ปากคำและถ้าไม่ไปก็จะออกหมายเรียกจึงรู้สึกว่าถูกเจ้าหน้าที่ข่มขู่ไม่สบายใจค่ะอยากขอให้ตำรวจคุ้มครองในฐานะพยานด้วย เบื้องต้นเหตุการณ์นี้มีเจ้าหน้าที่รัฐหกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ไม้พยุงของกลางหายนะคะมาทยอยให้ปากคำแล้วแต่ว่ายังให้การปฏิเสธค่ะ